นายกรัฐมนตรีเยือนลาวกระชับสัมพันธ์ 75 ปีไทยลาว นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นำคณะเยือนสปป.ลาวอย่างเป็นทางการครั้งแรกในตำแหน่งโดยตรงกับวาระครบรอบ 75 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยลาว ถือเป็นการเยือนที่สะท้อนมิตรภาพอันแน่นแฟ้นระหว่างสองประเทศ ทั้งสองฝ่ายหารือกันในหลายประเด็นค่ะ ทั้งด้านความมั่นคง การแก้ปัญหายาเสพติด ภัยออนไลน์ และการค้ามนุษย์ โดยไทยจะสนับสนุนงบประมาณและจะตั้งศูนย์ช่วยเหลือเหยื่อร่วมกัน ส่วนด้านเศรษฐกิจตั้งเป้าขยายการค้าระหว่างกันให้ได้ถึง 11,000 ล้านดอลลาร์ในปี 2027 ค่ะ พร้อมกันนี้ยังเตรียมเปิดสภามิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 ที่บึงกาฬบริคำไซปลายปี 2568 เพื่อเชื่อมไทยลาวและเวียดนามเข้าด้วยกัน ช่วยลดต้นทุนขนส่งและกระตุ้นการท่องเที่ยวในภูมิภาคด้วย นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังได้พูดคุยทางโทรศัพท์กับประธานาธิบดีเกาหลีใต้ เพื่อย้ำความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกว่า 70 ปี และเตรียมผลักดันความร่วมมือทางเศรษฐกิจ การค้าและการท่องเที่ยวให้เติบโตยิ่งขึ้นก่อนเข้าประชุมสุดยอดอาเซียนและเอเปกในเร็วๆนี้ค่ะ